เลือกเพลงนี้มาร้องวันนี้คลิปนี้เพราะว่า กำลังเป็นข่าวดังเนอะ พิเศษพิเศษ แล้วก็เกี่ยวกับพระด้วย <laughs> วัดไร่ขิง อ่ะผู้ชนะ คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนฉันฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขัดขอ ช่วงนี้เคลียร์งานค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเพื่อที่ต้นเดือนหน้าจะไป เรียนแล้วก็ดูงานที่เฉิงตูนะคะที่ประเทศจีนตอนที่กำลัง drive ชีวิตก็ฟังเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่ร้องให้กำลังใจนะ ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปให้ถึงสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ไม่ได้ฟังนานอ่ะ ก็มีผิดมั่งอะไรมั่งเนาะ โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปน่ะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ต้องมีจุดยืนนะ อันนี้ก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะคะ ที่ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนาะบั้งไฟพญานาคใดๆนะคะ จำชื่อเรื่องไม่ได้ละ ว่ามันเรื่องอะไรนะ อ่ะท่อนหนึ่ง ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ นี่ใครเกิดและเติบโตในยุค 90 แต่คือเด็กยุคใหม่ๆนะคะเขาก็ไปฟังเพลงเก่าๆ แล้วเขาก็ฝึกร้องเพลงเก่าๆด้วยก็เหมือนตอนเราที่ยังเป็นเด็กแล้ววัยรุ่นเนอะเราก็ ถ้าเราชอบเพลงไหนหรืออยากร้องเพลงไหนมันเป็นเพลงยุคไหนอะเราก็ขุดมาฟังขุดมาร้องได้หมดแหละแล้วก็ไม่ว่ามันจะเป็นภาษาไหนนะคะก็สามารถที่จะฟังแล้วก็ร้องได้แบบเหมือน original เลยถ้าเราอยากจะทำให้ได้นะคะมันก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะนักร้องต่างประเทศอะเคป๊อปหรือว่า ประเทศไหนก็แล้วแต่ที่แอมเคยดูเขาก็สามารถพอเขาจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยเขาชอบเพลงไหนของไทยเขาก็ไปฝึกไปซ้อมร้องนะคะเป็นภาษาไทยที่แบบใกล้เคียง มากๆเลยนะคะก็สามารถทำได้ก็เหมือนกันนะคะเราเป็นคนไทยเราใช้ภาษาไทยเป็นหลักเราก็สามารถที่จะฝึกร้องเพลงภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาจีนหรือว่าภาษาญี่ปุ่นอะไรได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงญี่ปุ่นให้ฟังด้วยเพราะว่าเราเคยเรียน เมื่อก่อนชอบอ่ะญี่ปุ่นมัน ดูการ์ตูนไงการ์ตูนญี่ปุ่นโอเคป่ะ เราต่อยเซมเบ้ช่องเก้าเนี่ย ช่องเก้าการ์ตูนมันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการ์ตูนจากญี่ปุ่นนั่นแหละแล้วก็ญี่ปุ่นเขาก็ทำการตลาดในประเทศไทยมีภาษาญี่ปุ่นมีนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับญี่ปุ่นเยอะในยุคเก่านะคะในยุคก่อนในยุคของเราเนี่ยนะคะแล้วคนไทยก็จะชอบญี่ปุ่นนะคะไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะแยะเลยใช่ปะ ก็เคยมีเราหาตัวเองไม่เจอว่าจะเรียนภาษาอะไรดีแล้วตอนนั้นนะคะเคย หลังรามคำแหงหนึ่งอ่ะจะมีแบบเป็นคริสตจักรนะคะเป็นคริสเตียนนะคะที่แอมไปเจอเขาก็จะเปิดสอนนะคะ ภาษาฟรีตอนนั้นก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นซึ่งอะมาจากคนที่แบบโง่ภาษาใช่ไหม ภาษาอังกฤษดึงเกรดอะไรนี้แต่ตอนนั้นก็เป็นช่วงอยากพัฒนาด้านภาษาต่อละรู้สึกว่าเอ๊ะไม่รู้จะไปลงคอร์สที่ไหนดีเคยลงมาแล้วมัน ไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่สำหรับแอมนะก็เลย ไปลองเรียนอันนี้ดูเพราะว่าเขาจะเป็นชมรมแล้วเขามาแจกใบปลิวมาแจกอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีป้ายแปะนะคะว่าเอ้ยคริสตจักรขอให้พระเจ้าเขาจะมีการทำแบบเผยแพร่ซึ่งเขาถือว่าการเผยแพร่ศาสนาแล้วชักชวนคนมาด้วยการให้ก่อนก็คือให้เรียนภาษาฟรีอะไรเงี้ยค่ะก็มาสอนฟรีนะคะโดย จิตอาสานะคะของคริสตจักรนั้นๆมาสอนอะไรเงี้ยนะคะแอปก็ได้ไปเรียนเลือกเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นฟรีที่นั่นแล้วก็เลยรู้สึกชอบภาษาญี่ปุ่นตอนเรียนเริ่มแรกมันสนุกก็ชอบภาษาญี่ปุ่นตอนนั้นชอบมากกว่าอังกฤษด้วยพอเราได้ไปเริ่มเรียนก็เลยมาลงเรียนแบบเป็น วิชาพิเศษนะคะวิชาเลือกนะคะ4 เล่มนะคะที่หลังก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะก็ได้มานิดหน่อยนะคะแนะนำตัวก้อมแก้มนะ คันจิเนี่ยเรียนมันจะเป็นเล่ม5เล่มถัดไปนะคะก็ไม่ได้เจาะลึกตรงนั้นมีผิวๆแต่ว่าจะเป็นแบบฮิรากานะคาตาคานะเนี่ยพอได้อยู่คาตาคานะคือคำที่มาจากต่างประเทศแล้วใช้ตัวคาตาคานะแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะไปคันจิคันจิคือ เป็นตัวอักษรที่เขียน คล้ายๆหรือเหมือนภาษาจีนแหละแต่ว่ามีการออกเสียงต่างกันแล้วตอนนั้นเขาก็บอกเลยว่าถ้าเรียนภาษาญี่ปุ่นเราไปเรียนภาษาจีนจะง่ายนะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นแล้วพอไปตรงนั้นอ่ะ เขาก็จะมีการสอนเสร็จอ่ะเขาก็จะจูนนะเขาจะชักชวนไปโบสถ์ให้ไปโบสถ์ในวันอาทิตย์เคยไปนะคะแล้วไปก็ชอบมากเลยนะแบบโบสถ์สวยมากคือแบบโบสถ์เนี่ยบางทีก็ไปมหาวิทยาลัยเอแบคบางนาเนี่ยเขาจะมีโบสถ์โบสถ์เขาสวยมากแล้วตอนที่อยากไปเคยไปซัมเมอร์ที่ประเทศอังกฤษตอนม.ปลายใช่ไหมตอนม.4 ขึ้นม.5 ก็แบบ โอ้โหแล้วไปรู้สึกว่าสถาปัตยกรรมเขาสวยมากนะคะโบสถ์เขาเนี่ยจะแบบมีอะไรแบบรูปปั้นแล้วก็มีการแบบที่เอากระจกสีอะไปทำใช่ปะแล้วแบบมันสวยอะว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งเรื่องการออกแบบนะแต่ว่าชอบเรื่องสถาปัตยกรรมมากนะคะแล้วแต่ออกไม่มีแนวออกแบบแต่คือชอบเราก็จะถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วไปโบสถ์อะมันสวยมากข้างนอกอะดูไม่ได้หวือหวามากแต่พอเข้าไปข้างในอะ มันสวยอะแล้วที่โบสถ์อะก็จะมีการให้ความรู้ให้บรรยายถึงพระเจ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแอบมาเคยอ่านไบเบิลด้วยนะ ไม่ได้อ่านจบเล่มอ่านแบบผิวๆนะคะแล้วก็ดูรับสื่อของทางฝั่ง คริสต์มาก่อนนะคะเมื่อก่อนไม่อินพุทธ แบบมีปัญหากับคุณแม่เรื่องนี้มากๆแม่แบบ ชวนไปวัดแหละก็เป็นแบบคนขี้สงสัยอะ แบบ ไปวัดเห็นไปกันเยอะแยะเลย ตักบาตรไปเฮ้ยเป็นความคิดสมัยก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้ตักบาตรไปแล้วแบบ เยอะแยะเหลือพระก็ฉันไม่หมดแล้วแบบไปเหลือทิ้งทำไม <laughs> เป็นอย่างแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำบุญก็ไปแค่ทำตักบาตร แบบถวายเงินสร้างพระสร้างนู่นสร้างนี่แค่นี้หรอมันให้ประโยชน์อะไรตอนนั้นเรียนพระพุทธศาสนาในวิชาบังคับใช่ปะคือก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะแล้วก็ วันวิสาขบูชามาฆบูชาอะไรพวกนี้ใช่ไหมเกิดตรัสรู้ปรินิพพานอ่ะความหมายของการถวายสังฆทานคือ ได้บุญมากเพราะว่าเป็นของใช้ที่จำเป็น นะคะแก่พระสงฆ์ที่ ท่านมาศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเพื่อมาเรียนปฏิบัติและสืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าคือธรรมะเนี่ยนะคะให้คงอยู่แล้วก็เผยแพร่ต่อไปอะซึ่งเมื่อก่อนขาดแคลนมากอะไรเงี้ยซึ่งจริงแล้วอะไปดูรูปพระพุทธเจ้าหรือพุทธรูปสิไม่ได้โกนหัวถูกไหมในยุคนั้นเราก็แบบทำไมต้องโกนหัวทำไมต้องใส่ชุดผ้าเหลืองผ้าขาวนู่นนี่ตอนนั้นในเป็นเด็กวัยรุ่นตอนที่มันเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองคุณ มีลูกมีหลานเป็นวัยรุ่นนะคุณต้องใจเขาเข้าใจเขาด้วยอะในยุคของเขาแล้วก็มันเป็นวัยที่แบบ อยากรู้อยากเห็นแล้วเริ่มจะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะแอมก็เคยเป็นวัยรุ่นมาคนนึงแล้วก็พยายามแบบบอกตัวเองเรื่องนี้ว่าเราต้องอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทันยุคทันสมัยด้วยเพื่อที่จะได้เข้าใจและเท่าทัน และจะได้ให้ คำแนะนำหรือว่าตั้งคำถามให้เขาคิดอะไรแบบนี้ ได้นะคะเพื่อเราจะได้แบบเติมภูมิต้านทานแล้วก็เท่าทันให้เขาแบบอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เจริญเติบโตก้าวหน้าได้ในแบบยุคของเขาในแบบของเขาอะเราไม่ไปจัดคือไม่ไปตัดสินว่าเขาไม่ดีหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ไปดึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้จะมาแบ่งปันเรื่องแบบเฮ้ย มีลูกติดเกมเด็กติดเกมเราทำยังไงนะคะเพราะแอมเคยเป็นเด็กติดเกมมาก่อนนะคะแต่จากคลิปนี้ <laughs> ขอพูดถึงเรื่องตรงนี้เรื่องของศาสนา อ่านกลับมาที่โบสถ์นะคะเริ่มเป็นช่วงที่แบบฝึกร้องเพลงภาษาอังกฤษใช่ปะแล้วก็แบบภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยดีเลยตอนนั้นอะแล้วก็หาวิธีการอยู่นะคะแล้วแบบที่โบสถ์ พี่ปกอัญชลีอะรู้จักปะรั พี่ปุ๊อะเขาที่สนิทกับพี่เบิร์ดมากๆเลยรุ่นเดียวกันแล้วก็แบบ เขา เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์เขาไปร้องเพลงที่โบสถ์อะแล้วก็ได้เจอพี่ปุ๊เลยนะแล้วก็แบบ ที่โบสถ์วันอาทิตย์เขาจะมีร้องเพลงภาษาอังกฤษกันค่ะทุกคนนะคะพี่ก็รู้สึกว่าชอบมากเลยนะแล้วแบบตอนก็ไปบ่อยๆตอนนั้นนะคะที่อยู่เรียนมหาลัยรามคำแหงอยู่แล้วก็รู้สึกว่าโหพอคนเรามันรักสื่อเลยมันอินอยากเปลี่ยนศาสนาแล้วค่ะอยากไปเป็นคริสเตียนแล้วศาสนาคริสต์น่ะพระเจ้าคริสเตียนตอนนั้นน่ะรู้สึกว่ามัน make sense ก็คือ สอนว่าบุญเนี่ย ก็คือ การช่วยเหลือผู้คนนะคะการช่วยเหลือผู้คนให้เขามีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าและมีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะ แบบ ที่มันเหมือนกันนะกับที่ปรัชญาของสองผู้สถาปนาแอมเวย์ฮาริกับเจก็คือ helping people นะคะ for better life อะไรเนี่ยนะคะประมาณเนี้ยก็คือช่วยเหลือผู้คนให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิม นั่นน่ะคือบุญสำหรับศาสนาคริสต์และตอนนั้นอินมากรู้สึกเฮ้ย make sense เรารับได้ ดีกว่าไปวัด แล้วกลับมาบอกแม่วันนั้นก็คุยกับพี่ที่โบสถ์ที่พี่ที่เขาสอนภาษาอะไรแรกๆเราเนี่ย ว่าไม่หนูอยากแล้วก็พี่เขาก็ให้ไบเบิลมา แล้วก็อ่านไประดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกอยากเปลี่ยนศาสนาละ บอกแม่ละพี่บอกให้มาบอกที่บ้าน เป็นคนหัวอ่อนเนี่ยแล้วก็ บอกที่บ้านละแม่บอกหนูจะเปลี่ยนเป็นศาสนาคริสเตียนแล้วเนี่ยแม่โกรธโมโหมากเป็นฟืนเป็นไฟ อ๊อโอ้โหมันก็โดนอีกละนะคะยับ อีกละคล้ายๆที่ไปอังกฤษกลับมาแล้วไปประกาศหายแต่ทีนี้หนักกว่าเดิมคือเรื่องเปลี่ยนศาสนา ถ้าพาเขาไปวัดไม่ได้นะ ให้เอาชื่อออกจากวงตระกูลไปเลย ก็โอ้ยด่าดันเลยเหรอ เอาไม่เปลี่ยนก็ได้เอาเปลี่ยนไม่ได้อีกละนะคะคุณแม่ไม่ approve ก็คือไม่อนุมัติ อย่างสิ้นเชิง ก็ไปบอกพี่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้นะก็มันก็เลยห่างๆมาก็ไม่ค่อยได้ไปโบสถ์ละแล้วก็ ต้องกลับมาพาแม่ไปวัด ไม่ได้ตั้งใจพาหรอกตอนนั้นคือแต่พอเป็นวัยรุ่นมันไม่ติดพ่อแม่ล่ะติดเพื่อน มีแฟนก็ติดแฟน มันเป็นอย่างนี้ตามวัยจริงๆนะคะก็ต้องระวังเรื่อง พอเขาเติบโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นซึ่งเนี่ยเคยเป็นคุณครูสอนพิเศษเนาะเด็กอนุบาลประถมแบบ preschool ก่อนที่จะเข้าอนุบาลแล้วก็ระดับอนุบาลแล้วก็ระดับประถมนะคะ เด็ก EP นะคะก็จะเป็นเด็กส่วนใหญ่จะเป็นเด็กโรงเรียนเอกชนนะคะ กลุ่ม EP เนี่ยเขาก็จะรับสื่อต่างประเทศเยอะเพราะเขาต้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ในการใช้ในชีวิตจริงเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะหมดเลยทั้งหมดเขาก็จะได้รับ ภาษาและวัฒนธรรมของตะวันตกภาษาที่เขาเรียนมาด้วยนะทำให้เขาอะ เติบโตเป็นวัยรุ่นที่ไวกว่า ทั่วๆไปที่หลักสูตรทั่วๆไปซึ่งนานาชาติก็คล้ายๆกันนะคะก็จะเป็นอีก nature หนึ่งของเขาเลยซึ่งเราจะมาเปรียบเทียบกับเด็กไทยหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะเราต้องเข้าใจเขานะคะก็คือป .4 นี่เป็นวัยรุ่นแล้ว อย่างรุ่นแอมนี่ป .4 กระโดดหนังยางเล่นอยู่เลย มันเป็นยุคเป็นสมัยมันขึ้นอยู่กับสื่อที่เขารับสังคมที่เขาอยู่ด้วยนะคะสิ่งที่เขาได้เรียนเนี่ยมันสำคัญมากๆนะคะแค่เรา รู้เข้าใจเขาแล้วก็ สกรีนในการเลือกรับสื่อให้เขาเพราะเดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะแล้วก็ มีฉีดภูมิคุ้มกันให้กับเขาเท่าทันคนเท่าทันโลกจะได้ไม่ไปโดนหลอกเสียอนาคตหมดอนาคตใดๆนะคะเดี๋ยวมันก็มีเยอะไม่ไป ตัดสินดุด่าหรือว่าใช้อารมณ์นะคะกันมากเกินไปนะคะก็เป็นห่วงเพราะว่าเคยเห็นมาทั้งหมดแล้วแล้วก็เคยประสบมากับตัวเอง มันก็เลยกลับมาไทยนะคะแล้วก็เลยพอเรียนญี่ปุ่นไปไงก็อินอยู่ช่วงนึงแต่ทีนี้ก็แบบอยากร้องเพลงภาษาอังกฤษได้พอเราเรียนภาษาญี่ปุ่นละแล้วมันก็มีช่วงที่แบบ ถูกเชิญไป เป็นนางแบบแต่งหน้าเนาะซึ่งพี่เขาใช้เวลาชวนพี่ก็เป็นญาติห่างๆนะคะเป็นพยาบาลเนาะใช้เวลาชวนแบบหลายครั้งมากจนเราเกรงใจนะคะพอเป็นคนขี้เกรงใจอะก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ยังเกรงใจอยู่แต่ว่ามีไม่เหมือนเดิม <laughs> มีภูมินะคะเราต้องรู้จักปฏิเสธอย่างสวยงามด้วยนี่เรียนจาก NLP นะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะสูญเสียเวลาชีวิตของเราไปเราต้องรู้ที่จะปฏิเสธด้วยแต่เมื่อก่อนปฏิเสธไม่เป็นก็เกรงใจมากๆพอเขาชวนหลายครั้งแล้วเราก็เลยตกลงและเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้ เปิดใจเป็นนางแบบแต่งหน้าเป็นนางแบบแต่งหน้าก่อนมาเอาเขาก็เปิดโน้ตบุ๊กอ่านเดี๋ยวฟังอันนี้นิดนึง แล้วก็เล่าแผนธุรกิจให้ดูนะคะนั่นเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับลิกับเจนะคะก็คือสองนาเวแล้วพอดูแผนเสร็จไม่ได้คิดอะไรเป็นคนที่ไม่ปิดโอกาสตัวเองค่ะเป็นคนที่แสวงหาโอกาสแล้วเพราะว่าเราอยากรวยแล้วก็หาพ่อรวยแล้ว หาคนที่แบบจะให้ความรู้ความคิดอะไรเราในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วอะแล้วปุ๊บพอไปดูปุ๊บ เอ๊ะความคิดแรก คนที่คิดแผนการตลาดนี้ได้ เจ๋งว่ะ เก่งอะเฮ้ยคนเก่งมากเลยนะ แล้วก็แผนมันดีกว่าเฮอร์บาไลฟ์เฮ้ยนี่อย่าไปนี่นะไม่รู้ตอนนี้แผนเขาปรับปรุงไปไงแล้วพอออกมาจากวงการทั้งสองบริษัทนะคะ ยังใช้สินค้าเมย์อยู่นะคะที่บางตัวที่เรารู้สึกว่ามันดีมีคุณภาพและคุ้มค่าแล้วมันจะเป็นสำหรับเรานะคะ เดี๋ยวไม่ได้ทุกอย่างโอเคป่ะแต่ส่วนเฮอร์บาไลฟ์ นี่มานานละนะคะไม่รู้ว่าเขาไปยังไงตั้งแต่มีข่าวว่า เขาเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ใช่ป่ะแล้วตอนนั้นปีที่แอมออกมาคือปีที่ ผู้ก่อตั้ง Herbalife คือมาร์คฮิวถูกฆาตกรรมนะคะเสียชีวิตนะคะตอนนั้นนะคะก็เลยรู้สึกว่าคิดตัวเองว่าอาจจะไม่จริงก็ได้คิดตัวเองว่า พอเขาไม่มันไม่มั่นคงละแล้วปรัชญามันไม่คงเดิมละที่เขาแบบ มาร์คฮิวเนี่ย เขา เอาปมความเจ็บปวดคือแม่เขากินยาลดความอ้วนแล้วก็เสียชีวิตตอนอายุ15ตอนเขาอะมาร์คฮิวอายุ15แล้วเขาก็เลยคิดค้นว่ามีวิธีอะไรที่จะทำให้คนลดน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนักในขณะนั้นนะคะซึ่งก็โอ้ยนานแล้วหลายสิบปีแล้วแล้วเขาก็เลยเกิดมาเป็นเฮอร์บาไลฟ์ซึ่งก็ดีมากๆนะคะแต่รู้สึกว่าพอ เคยผ่านแผนธุรกิจมาแล้วรู้สึกว่าอันนี้ดีกว่านะคะก็เลยเปิดใจเข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วตอนนั้นก็มีโรงเรียนสอนธุรกิจใช่ปะแล้วก็มีพี่เขาก็มาบอกว่า เอ๊ะมีคอร์สเรียนแต่งหน้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยากสวย มันเป็นวัยรุ่นแล้วไงอยากสวยแต่งหน้าไม่เป็นลองผิดลองถูกนู่นนี่นั่นแบบถูกนะไม่มีปัญญาซื้อ counter brand เดินไปดูหมดละเดินไปเนี่ยเซ็นทรัลบางนาเดินเข้าไปเคยเจอพี่ทาทาที่เซ็นทรัลบางนาแบบพี่ทาทาอยู่แถวบางนาตราดมาก่อนนะแล้วก็แบบ นี่ เดินดูนะ แล้วก็ดูราคานะ โหย counter brand มันแบบเต็มไปหมดเลยอะ แล้วราคาแต่ละอย่างอะหลายหมื่นทุกคนแล้วก็แบบคิดเอาเองถามตัวเอง ถ้าเรา จะต้อง มีเงินมากขนาดไหนวะที่จะลองจนรู้ว่ายี่ห้อไหนมันดีมันเหมาะกับเรา เราจะมีเงินมากมายขนาดนี้ได้ไปลองแล้วพี่เขาไป ชวนเรียนแต่งหน้าเป็นอาจารย์นะคะจาก ที่จบจากอเมริกามาเลยด้านนี้โดยตรงก็คือ MIT ใช่ป่ะMIT อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากเรียนแล้วพอไปเรียน ตอนนั้นมันก็ใช้เงินเพียงแค่คอร์สนึงเนี่ยสามารถเอาไปเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพได้เลยหรือว่าฟังตรงนี้มันแค่ 1,750 บาทตอนนั้นซึ่ง รู้สึกว่าลงทุนได้อะพอลงทุนไปเรียนก็แบบมันต้องกล้าทำนะคะก็การคิวไม่เป็นก็แบบ เลือดอาบคิ้วสองข้างมีคนตกใจนะ Amp เป็นไร เลือดอาบก็คือเราเป็นคนกล้าทำไงแบบฉันจะต้อง เขียนคิ้วให้สวยได้แต่ต้องทำไม่ได้ คนอื่นเขาแบบแค่เริ่มเจ็บหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเลิกแล้วใช่ปะ ไอ้นี่แบบจะต้องทำไม่ได้ปุ๊บการคิ้วแรกๆอะค่ะมันเป็นมีดแบบปีกนกอะ มันยังไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ปุ๊บ โอ้โหเลือดอาบยาวสองข้าง ขายห้องเซ็นทรัลโซฟิเทล ตรงลาดพร้าวอะในขนาดนั้นนะเขามีคนตกใจเอาทิชชู่ซับให้ใหญ่เลยแบบทิชชู่สำลีต่างๆค่ะแล้วก็แบบพอคิ้วมันหายไปแล้วไงก็เคยเป็นคนเขียนคิ้วเก่งในยุคนั้นนะพอมาตอนหลังๆห่างไปมันก็มีอัปเดตอะไรใดๆมันก็ตามสภาพละแล้วก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญอะไรกับมันมากแค่จะแต่งปังจริงๆค่อยเขียนปังหรือว่าจ้างช่างแต่งหน้าที่เรารู้สึกว่าโอ้เราโอเคมาแต่งก็ได้ ตามโอกาสและทุกคือทั่วไปเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าเกี่ยวกับทำไมทำคอนเทนต์แต่งหน้าแล้วก็เคยไปเป็นอาจารย์ นะคะวิทยากร ที่ถูกเชิญไปของ CUIP ของมหาลัยจุฬานะคะก็ที่ไปสอน สามคอร์สนะคะสอนออนไลน์อยู่2คอร์สตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเนาะแล้วก็เชิญไปที่มหาลัยนะคะ ก็ได้ค่าจ้างสอน3ชั่วโมงเรารู้สึกว่าจริงจริงเชิญฟรีหรืออะไรให้แค่ค่าเดินทางเราก็ไปแล้วอะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยความฝันเราเป็นจริง เคยคิดว่าครั้งหนึ่งอยากเป็นอาจารย์สอนที่มหาลัยแต่ไม่ได้จบโทไม่ได้จบเอกมาแบบตามระบบไม่สามารถเป็นได้แล้วก็ดูวิธีไหนจะทำได้ก็คือเนี่ยไปทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จอะไรมาบางอย่าง แล้วก็มหาลัยก็จะเชิญไปเป็นวิทยากรหรืออาจารย์สอนพิเศษแบบนี้นะคะ อย่างที่แบบโอปราห์วินฟรีหรือว่าหลายๆคนที่เป็นไอดอลเขาก็ถูกเชิญไปพูดตามมหาลัยแบบนี้มันก็เลยเป็นหนึ่งในความฝันของ Amp มันอยากได้แบบแม่รวยหรือไอดอลของเราอ่ะหรือประมาณนี้แล้วก็วันนั้นอันนั้นอะ ที่ได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรนะคะหนึ่งคอร์สก็คือเป็น เรื่องเกี่ยวกับ self makeup นะคะการแต่งหน้าด้วยตัวเองโดยที่ มีเงินน้อยก็แต่งได้ก่อนแล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็เป็นคอร์สเกี่ยวกับ 14 day challenge นะคะเกี่ยวกับการ ดูแลสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีอาจจะดูอ้วนหรือไม่ success อันนี้คือแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนแล้วก็พฤติกรรมอะไรใดๆส่วนตัวที่ประสบการณ์ความผิดพลาดที่มาก็เลยอยากจะมาแชร์นะ แล้วก็คอร์สที่ไปสอนที่มหาลัยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Beyond Self Confidence and Makeup ละนะคะนั่นก็คือความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เกี่ยวกับการแต่งหน้ากล้านะคะที่จะแต่งหน้าตัวเอง อย่าง มั่นใจแล้วก็ สามารถแต่งหน้าตัวเองได้จริงๆก็เปิดใจให้กับคนที่แบบ ไม่ ฉันไม่มีทางแต่งหน้าได้ฉันไม่แต่งเด็ดขาดให้เปิดใจที่จะ แต่งหน้าได้โดยบางคนปิดใจว่าแต่งหน้าต้องซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าเครื่องสำอางมันไปเพิ่มรายจ่ายให้กับเขาแล้วคนจะคิดว่าต้องใช้ของแพงราคาสูงถึงจะดีจริงๆแล้วเนี่ยแอมก็ได้ฝึกซ้อมแล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตรงนี้อยู่ 2 3 4 ปีแล้วเราเนี่ยนะคะไม่แน่ใจ ช่วงนั้นนะคะก็เลยพบว่าจริงๆแล้วถูกและดีนี่นะคะแล้วเราสามารถปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เราได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็น counter brand ทั้งหมดแล้วก็จริงๆราคาถูกก็สามารถเนี่ยซื้อในเซเว่นก็สวยปังได้ในระดับที่แบบ เหมือนดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบไป วัดไปวาไปงานอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะโดยที่ซื้อเครื่องสำอางจากเซเว่นหมดเลยอันนี้มีคอนเทนต์แล้วก็มีกลุ่มสอนฟรีอยู่นะคะเพราะว่าให้เป็นวิทยาทาน นะคะไม่ได้ คิดจะเอาสิ่งพวกนี้มาเป็นเงินละแต่ตอนนั้นมันคือแบบ fulfill เติมความฝันเราก่อนเพราะรู้สึกว่าเรามีความฝันแล้วเราอยากถ่ายทอด เป็นเราอยากมี passion ในการสอนตอนที่เป็นครู มันมีความสุขมากเลยอะเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาเด็กด้วยตัวเองเยอะมากเลยนะเพราะว่า เคยแบบ เราไม่เข้าใจเด็กร้องไห้แล้วเราจะเข้าไปโอเนาะเรารู้สึกสงสารแล้วเราจะเข้าไปโอถูกคุณครูที่จบครูอะเป็นรุ่นน้องนะที่จบครูมาโดยตรงแล้วมีประสบการณ์เป็น10 ปี เขาดุอะ พี่แอมอย่าไปโอนะอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีกับเด็กแล้วเขาก็อธิบายว่าทำไมทำไมทำไมจากวันนั้นมาแอมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นครูที่เราไม่เข้าใจ วิธีการที่จะ ช่วยเด็กได้อย่างถูกต้องมันเป็นการทำลายก็ได้นี่หว่าแอมก็เรียนรู้จิตวิทยาด้วยตัวเองเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าไอ้การที่แบบเราจะเข้าไปเรียนตามระบบมันต้องใช้เกรดใช้อะไรเยอะแยะแล้วมันไม่มีเวลาเพราะตอนนั้นก็คือทำงาน6 วันนะคะแบบแล้วเวลางานจะเป็นช่วงเวลา 10 โมงถึง 2-3 ทุ่มอ่ะมันไม่มีปีกเวลามีเรียนอย่างอื่นที่เป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะก็เน้นโฟกัสตรงนั้นก็เรียนรู้จิตวิทยาเด็กแล้วก็การเป็นครู เยอะมากนะคะแบบตามวัยตามวิชาที่เราแบบจะ ต้องสอนนะแล้วก็นี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ได้พัฒนายกระดับภาษาอังกฤษ และการคำนวณขึ้นไปอย่างและทำให้รู้ว่าเราสอนแล้วก็ถ่ายทอดวิชาไหนได้ดีและเราจะต้องไปเติมตรงไหนและก็ได้มาเปิดสถาบันติวเป็นลูกจ้างเขาก่อนนะคะเกือบ2 ปีแล้วก็ไปเป็นฟรีแลนซ์นะคะ สอนรับสอนพิเศษตามบ้านอยู่1 ปีนะคะโดยที่เรียนรู้แล้วก็ทำธุรกิจ ขายตรงเครือข่ายไปด้วยนะคะในตอนนั้นก็ควงทำ2 งาน3 งานมานานแล้วนะคะแล้วแต่งหน้าที่ไปเรียนก็รู้สึกว่าตอนนั้นนะถ้าแต่งแล้วอะมันจะต้องเป็นอาชีพสร้างรายได้ได้ไม่มีเงินซื้อสินค้าสินค้าเมจะราคาสูงใช่ไหมคะหลายๆคนจะบอกว่าแพงแต่ไม่ค่อยชอบใช้คำนี้เพราะว่า ก็เรียนรู้มานะคะว่าคำ บทคือคำพูดบางคำมันปิดกั้น การ เป็นปิดกั้นเป็น fixed mindset นะมันปิดกั้นปัดเงินปัดทองทิ้งอะแบบของแพงเงี้ยมันเขาทางฟัง คนที่ร่ำรวยที่ประสบความสำเร็จมาเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดว่าของแพงไม่เคยใช้คำนี้เขาคิดแต่ว่าทำยังไงถ้าเป็นของที่เราอยากได้นะทำยังไงถึงจะซื้อได้ทำไมเราถึง สามารถซื้อสินค้าและบริการนั้นใช้ได้โดยที่ไม่กระทบการเงินที่เขาเดือดร้อนนะในเคสนั้นแต่ถ้าใครแบบ ไปซื้อไปใช้ตามคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองเป็นหนี้เป็นสินนุงนางเดือดร้อนอันนี้ก็ถือว่าไม่ดีละนะคะเพราะเป็นหนี้ที่ไม่ทำให้เกิดรายได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ยกเว้นว่าเขา ขาย กระเป๋าหรือว่าสิ่งนั้นอยู่ เขาไปสร้างรายได้ต่อได้แล้วเขาต้องเป็นพรีเซนเตอร์ในการใช้อันนั้นถือว่าเป็นการลงทุนถูกปะแล้วก็แบบอย่างการไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าคืออยากจะ ลองสะท้อนอีกมุมมองหนึ่งนะคะแล้วอย่างแบบเรื่องของการทำศัลยกรรม ดาราหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าใครหลายๆคนที่เขาสร้างตัวตนหรือว่าเนี่ยเขาใช้หรือนางงามหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาใช้ความสวยรูปร่างที่ดีบุคลิกภาพที่ดีของเขาในการที่ไปเพิ่มมูลค่าคือมันเป็นคุณค่าคือมีรุ่นน้องที่ไปเรียนกับเขาเขาบอกว่าความสวยคือคุณค่า ในช่วงที่สะกดจิตตัวเองแบบ ไม่ได้ให้ค่าความสวยไม่ต้องสวยก็ได้เป็นตุ๊กกี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะก็เขาก็เปลี่ยน mindset ปรับ mindset เราไงก็ช่วยเรานั่นแหละแล้วนี้ ก็เลย มาเจอเรื่องพวกนี้นะคะก็ เดี๋ยวไว้ค่อยมาแชร์แบ่งปันใหม่ในคลิปหน้ารายการเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปชวนนะคะให้ตั้งใจเรียนรู้นะคะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแล้วก็มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเป็นคนดีที่ร่ำรวยช่วยชาติไปด้วยกันพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ